สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นกรอบยกซุ้มนะครับ กรอบยกซุ้ม สิงห์พญานาค วัตถุมงคลเป็นพระปางลีลานะครับ พระปางลีลาเนื้อชิน เป็นพระเก่าพระกรุนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ คือมีด้านหน้ากับด้านหลังเป็นพิมพ์เหมือนกันนะครับ ทั้งสองหน้า สวยครับ